สวัสดีทุกคนนะฮะ วันนี้มาอยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เคคงนะฮะ กับเกมที่มีชื่อว่า One Piece Burning Wheel นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับคุซันนะครับ คุซันของผมแค่ หก ดาวนะฮะ ยัง ยังไม่ถึง แปด ดาวนะครับ <laughs> พยายามปั้นอยู่ครับ อ่ะ เดี๋ยวทีนี้นะครับ เราจะพาทุกคนไปดู skill ของคุซันกันก่อนเลยนะครับ ว่าคุซันมีทั้งหมดกี่ skill นะฮะ หนึ่ง สอง สาม นะครับ สี่ ห้า หก หก skill นะครับ รวม ultimate ด้วยนะ ถ้าไม่รวม ultimate ก็ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า skill นะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปดู skill กันก่อนเลยครับ เราจะดู skill cutscene ก่อนนะครับ แล้วก็ skill โจมตี ประมาณนี้ โอเคไหม เดี๋ยวนะ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ โอเค นะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เฮ้ย นับผิด มีเจ็ด skill เหรอ จริงดิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เออ จริงด้วยอ่ะ โอเคครับทุกคน งั้นเดี๋ยวเราไปดู skill กันก่อนเลยนะครับ ไปกันเลย ไปเลยครับ อือหือ อย่างเท่ อือหือ skill ต่อไปครับ ใช้ทีเดียวเลยนะ สอง skill เลยเนาะ โอ้โห ตายก่อน ได้ skill เดียว อ่ะ ต่อไปเลยนะครับ skill ที่สองนะครับ ดูซิว่าจะตายไหมนะครับ อือหือ skill cutscene กันเหมือนเดิมนะครับ cutscene ครับ มา อือหือ อ่า ท่าแรกนะครับ อือหือ อ่า เราดูท่า ท่าสองนะครับ มาดูครับว่าจะเป็นยังไง อือหือ มาดู ulti กันเลยนะครับ ว่าจะได้ใช้ ulti ไหมนะครับ อ่ะ ulti มาครับ อือหือ อือหือ โอ้โห frame rate ตกจัด ประมาณนี้นะครับทุกคน
A few moments later.
อ่ะ ทีนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะมาดู skill และก็ passive ต่างๆของคุซันนะครับผม เราจะมาเริ่มจาก skill นี้กันเลยนะ skill นี้ไม่มี passive อะไรนะฮะ skill นี้นะครับ passive ของเขาก็คือนะครับ จะเพิ่ม damage ธาตุนะครับผม เพิ่มการโจมตีธาตุนั่นเองครับ จะเพิ่มการโจมตี damage ธาตุนะครับ ให้กับคุซันนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองรอบนะครับ ประมาณนี้นะ โอเค ส่วนท่านี้นะครับ ท่านี้ เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวผมเรียงตามลำดับดีกว่า เราจะเอา skill ก่อนเนาะ ตัว passive ไว้ที่หลังนะครับ skill ติดตัว อ่ะ skill นี้นะครับ จะเป็น skill หมู่นะครับ นะ passive ของเขาก็คือ จะสร้าง damage ธาตุนะครับ ให้กับคุซันนะครับ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สร้าง damage ธาตุนะครับ ก็คือ damage ธาตุน้ำแข็งของเขานั่นแหละฮะ โอเค ส่วน skill ต่อไป เป็น skill ตัวนี้นะครับ skill ตัวนี้นะครับ เป็น skill เดี่ยวนะครับผม และก็ passive ของเขาก็คือลดความเร็วของศัตรูนะครับ เป็นระยะเวลาสองรอบนะครับ สูงสุดผมไม่แน่ใจว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับ โอเค ส่วนต่อไป อ่ะ เป็น skill ultimate แล้วกันนะครับ skill ultimate นะครับ จะสร้าง damage นะครับ ธาตุน้ำแข็งนะครับ นี่ฮะ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่ใช่ damage ธาตุนะครับ แต่เป็นการติดแช่แข็งนะครับ ติดแช่แข็งนะครับ ฟังดีๆนะฮะ ติดแช่แข็งนะครับ ถ้าอัพเต็มก็น่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดีนะฮะ แต่ว่ายังอัพไม่เต็มนะครับ นะฮะ ขาดอีกสองนะฮะ ก็จะเป็นการติดแช่แข็ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ หนึ่งตัวนะฮะ สุ่มหนึ่งตัวนะครับผม ที่ศัตรูจะติดแช่แข็งนะครับ โอเค ส่วนท่าตัวนี้นะครับ เอ่อ cutscene ตัวนี้เป็นท่าที่ผมใช้เมื่อกี้นี้นะครับ ก็คือจะทำให้ passive เขาก็คือทำให้คุซันนะครับ พอใช้ skill นี้นะครับ เลือดของเขานะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเพิ่มการฟื้นฟูนะครับ และคุซันจะเป็นอมตะนะครับ ในระยะเวลา สอง turn นะครับ สอง turn หรือเปล่า น่าจะประมาณ สอง turn นะครับ สองครั้งนะฮะ skill และ damage คุซันจะไม่ได้รับเลยนะครับ ก็คือไม่โดนโจมตีนั่นแหละฮะ โอเค ต่อไปจะเป็น skill นกนะครับ skill นก cutscene นกนี่ครับ เอาตัวนี้นะฮะ ตัวนี้นะครับ passive เขาก็คือเมื่อเริ่มเกมนะครับ แต่ skill นี้จะต้องใช้คู่กับ หก ดาวนะฮะ ก็คือเมื่อศัตรูติดแช่แข็งนะครับ แล้วใช้ skill ตัวนี้นะครับ ศัตรูก็ยังจะติดแช่แข็งต่อไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้เลย อ่า ต่อไปนะครับจะเป็น passive skill แล้วนะฮะก็คือ passive ตัวนี้นะครับ passive ตัวนี้นะครับ เมื่อคูซันเริ่มอยู่ในการต่อสู้นะครับ เลือดพลังโจมตีความเร็วและพลัง critical ของคูซันทั้งหมดนะครับ จะเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โอ้โห สุดยอดไปเลย อ่ะ ต่อไปนะครับเป็น skill level สี่สิบ นะครับ เมื่อคูซันนะครับ คูซันเริ่มการต่อสู้นะครับ คูซันจะมี soul เพิ่มอีก สาม soul รวมทั้งหมดเป็น แปด soul นะฮะ และแต่ละรอบนะครับจะเพิ่ม stack น้ำแข็งให้กับศัตรูนะฮะ stack แต่ละศัตรู stack ที่ศัตรูโดนนะฮะ จะลดพลังโจมตีและพลังป้องกันลงนะครับ ลดความเร็วด้วยนะครับ ลง stack ละ สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้ารวมๆแล้วก็คือประมาณ สามสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันทั้งหมด สาม stack นะครับที่เนี้ย สาม stack นะครับ อัพเต็มก็อยู่ สิบจุดห้า นะครับ สาม stack นะครับ สูงสุดนะครับ สาม stack ก็คือ สาม สามสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ที่ศัตรูจะโดนลดพลังโจมตี ลดพลังป้องกัน และลดความเร็วนะครับ ส่วนต่อไปจะเป็น skill หกดาวแล้วก็คือ skill ตัวนี้นะครับ skill หกดาวนะฮะ skill หกดาวนะครับ skill highlight เลยนะฮะ จริงๆคูซันไม่ต้องหกดาวก็เก่งนะครับ แค่สามดาวก็โหดแล้วนะฮะ อ่ะ แต่พอหก หกดาวขึ้นมาเนี่ยก็โหดเข้าไปอีกนะครับ skill หกดาวนะครับ เมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับ คุซันนะครับจะสุ่มแช่แข็งนะครับสองรอบนะครับ สองรอบนะครับ รอบแรกกับรอบที่สองนะครับ คุซัน จะสุ่มแช่แข็งนะครับ และ skill แรกที่ออกนะครับ จะไม่ใช้ soul นะครับ นั่นก็คือแปลว่า ครั้งแรกที่เราใช้ skill นะครับ เมื่อหกดาวแล้วนะฮะ ครั้งแรกนะครับจะไม่ใช้ soul นะครับ แต่ครั้งที่สอง ไปนะครับ จะใช้ soul ตามปกติเลยนะฮะ พูดง่ายๆคือ skill แรกใช้ฟรีนั่นแหละฮะ อ่ะ ง่ายๆเลยนะครับ ต่อไปเป็น skill แปดดาวนะครับ นี่ครับ skill แปดดาวตัวนี้นะฮะ เมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับ ศัตรูที่ถูกทุยขอโทษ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 ลืมตัว เอ่อศัตรูที่ถูกแช่แข็งนะครับ จะ โดน damage เพิ่มนะครับ และก็โจมตีไม่สนใจพลังป้องกันนะครับ เฉพาะศัตรูที่ถูกแช่แข็งนะครับ อ่า พูดง่ายๆก็คือจะโดน damage ธาตุเพิ่มนะครับ โดนพลังโจมตีเพิ่มไม่สนใจพลังป้องกันนะครับ อืม ประมาณนี้เลยนะฮะ ง่ายๆเลยนะฮะ แล้วก็ damage เอ๊ะ รู้สึกว่า damage ธาตุจะแรงขึ้นด้วยนะครับ โอเค ประมาณนี้ นะฮะ แล้วก็ skill highlight อีก skill หนึ่งครับ skill level แปดสิบนะครับ skill level แปดสิบนะครับ บอกเลยว่าทุกตัวละครเลยนะฮะ ถ้าทุกตัวละครเลเวลแปดสิบนะครับ จะมีความเก่งขึ้นทุกตัวครับ นะฮะ เออ ผมลืมบอกไปว่า เห็นมีคนถามเยอะมากเลยครับ เออ พี่พี่ครับ พี่ครับ ทำไมผมอยากให้แมงโก้เนี่ย ulti ตั้งแต่ turn แรกนะครับ ง่ายๆนะครับ ulti turn แรกเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าเลเวลแปดสิบนะครับ เลเวลแปดสิบของแต่ละตัวละครนะครับ จะได้รับ soul เพิ่ม บางตัวก็ได้รับห้า soul บางตัวได้รับสาม soul บางตัวก็ได้รับ damage ธาตุนะครับ ประมาณนี้นะฮะ คือพูดง่ายๆว่าทุกตัวละครจะเก่งขึ้นได้ต้องเลเวลแปดสิบนะครับ จะเก่งเลยนะ ต่อให้สามดาวหรือหกดาวหรือแปดดาวนะครับ ต้องเลเวลแปดสิบเท่านั้นนะครับ ความเก่งถึงจะโหดนะฮะ อ่า ประมาณนั้นเลยนะครับ อ่ะ นอกเรื่องมาเยอะแล้ว ต่อไปกันเลยดีกว่าฮะ ทุก อ่ะ skill แปดสิบนะครับ ทุก skill ที่มี damage ธาตุนะครับ จะเป็น damage ธาตุหมดเลย หมายถึงว่าทุก skill ของคุซันนะครับ จะเป็น damage ธาตุทั้งหมดเลยนะครับ และมีโอกาส เอ่อ ไม่รู้ว่าสูงสุดมันเท่าไหร่นะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วมีโอกาสเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเป้าหมายมี stack น้ำแข็งนะฮะ จะเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง stack นะครับ นั่นก็คือปกติเนี่ยเราสาม stack ใช่ไหมครับ สาม stack ก็คือไหนนะฮะ นี่อันนี้ฮะ สาม stack จะเพิ่มอยู่ที่ สามสิบ สามสิบเอ็ดจุดห้า เนาะ แต่พอเราเลเวล แปดสิบ นะครับ อันนี้จะเพิ่มอีกนะฮะ หนึ่ง stack stack ละ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็นับไปดิ โอ้โห stack ละ สิบเปอร์เซ็นต์ สาม stack ก็บวกเข้าไปอีก สามสิบ เป็น หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ โอ้โห โหดเกินนะครับ เอ่อ และก็จะ จะเพิ่มความแรงขึ้นให้กับตัวที่ถูกแช่แข็งอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือปกติจะเป็น สามสิบ ใช่ไหม แต่ถ้าตัวที่ไหนที่ถูกแช่แข็งก็จะเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับ โอ้โห โหดจัดๆเลยนะครับ คูซันนะฮะ อ่ะ ต่อไป skill สุดท้ายแล้วครับ skill level ร้อยนะครับ skill level ร้อยนะครับ เมื่อคูซันโดนโจมตีจน เอช พี หมดหรือว่าจนตายนั่นแหละครับ จนเสียชีวิตนะฮะ คูซันนะครับ จะมี damage ธาตุน้ำแข็งเพิ่มขึ้นนะครับ และจะไม่ตายนะครับ ใน turn นั้นนะครับ จะเป็นอมตะเลยนะครับ จนกว่าคูซันจะได้ออก skill นะครับ พอคูซันได้ออก skill นะครับ skill อมตะก็จะหายไปนะครับ ก็จะโดน skill ปกติเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค โอเค จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคูซันนะครับ ถ้าถามผมว่าคูซันน่าเล่นไหม ผมบอกได้เลยว่าตอนนี้ยังน่าเล่นอยู่นะครับ ยังโหดอยู่นะฮะ ยังโหดมากๆเลยนะครับ ถ้ามีคูซันอยู่ด้วยนะครับ มีคูซันอยู่ในทีมนะ ผมบอกได้เลยว่าสบายครับ คูซันเป็นตัวที่ damage แรงมาก แล้วก็ damage ธาตุก็จัดเหมือนกันนะฮะ อื้อหือ พูดได้เลยว่าโหดฝุดๆน่ะ อืม แต่ผมไม่มีปั้นดาว เนี่ย <laughs> ขาดอีกร้อย ขาดอีกร้อย ขาดอีกประมาณ เอ่อ แปดสิบกว่าครับ ก็จะได้แปดดาวแล้ว ครับผมสำหรับคูซันก็มีประมาณนี้นะครับ แพทนี้น่าเล่นอยู่ไหมน่าเล่นอยู่ครับ ยังโหดอยู่ครับ ยังโหดอยู่ ยังสามารถแบกทีมได้อยู่นะฮะ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนนะฮะที่รับชมคลิปนี้จนจบนะฮะ แล้วก็ขออภัยในความผิดพลาดด้วยนะครับ ก็ ต้องขอโทษนะที่นี้ด้วยนะฮะ <laughs> ขอโทษในความผิดพลาดนะ ขอโทษตรงไหนที่ตะกุกตะกักหรือว่าตรงไหนยังแปล skill ไม่ตรงหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ต้องขอโทษณที่ตรงนี้ด้วยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและขอบคุณทุกคนที่รับชมนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บาย